ก็นี่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับพี่ๆ ก็ผมไม่รู้นะว่าเขาพูดอะไรกับ ชายใหญ่ก็เดี๋ยวให้ชายใหญ่เป็นคนพูดดีกว่านะ
ก็เขาบอกแค่ว่า ระหว่างเรากลับบ้านเนี่ยให้เราระวังตัวครับทุกคนให้เราระวังตัว ก็ซึ่งก็ ผีกับกลิ่นนะก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วครับผมรวมทั้งผมเลยนะตื่นเต้นมากกว่านะ พวกผมเนี่ยตื่นเต้นมากกว่าที่จะ ได้เจอสิ่งลี้ลับอะไรก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะส่วนมากก็จะเจอแค่ปอบแล้วก็คนป่าแค่นี้ครับทุกคน
ใช่
ก็อยากจะเจอเหมือนกันอยากจะเจอ
อืม
ก็ไอสิ่งลี้ลับที่ว่าที่มันจะมาก่อกวนเรา ระหว่างทางกลับนะอยากจะเจอเหมือนกันครับทุกคน
ก็คอยเจอดีกว่านะจะได้แบบมีภาพหรือว่าเสียงให้พี่ๆได้รับชมกันนะ
ใช่ อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะรีบเดินทางกันดีกว่านะ
ใช่ครับเดินทางกันเลยดีกว่าไป
ไปเราก็จะไปแล้วพี่ๆรับชมในคลิปกันเลยครับ
ทุกคนตอนนี้ก็เดินทางกลับกันแล้วครับผม
ลุยต่อครับ
ก็ลุยต่อครับผมเดินทางกลับกันนะ
ลุยต่อ
ก็เราก็ต้องเดิน ฝ่าภูเขาไปก่อนลูกหนึ่งนะแล้วก็เราก็ค่อยจะลง ถ้าลงก็ถึงแล้วครับออกจากป่าแล้วทุกคน
ก็อันนี้เราต้องผ่านห้างก่อนปะ ผ่านไหม
ผ่านห้างเหรอ
เราได้ผ่านห้างไหมทางเนี้ย
ไม่รู้ก็ไม่แน่ใจนะ อ๋อผ่าน
นี่ข้างบน
นั่นไงฮะห้างที่ผมมาสร้างแล้วทุกคน นั่นนะ
อุ้ยมองไม่เห็นเลยครับสว่างเกิน
ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยยังจำได้หรือไม่นะ แต่ว่าไม่กล้าขึ้นไปแล้วนะทุกคนเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่ามันจะผุหรือเปล่านะ แต่ก็ ไปกันต่อไปทุกคน
ห้างนะพี่
ผมเนี่ยจะเป็นคนนำเพื่อนๆนะ เพื่อนมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันนะ
ก็เกิดอาการเหนื่อยนิดหน่อยนะเราก็เดินกันมาไกลด้วย โอ้ย
เดินเลยดิ
ไป
นี่ก็เลยทุกคน ก็ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะ
ก
ถ้าผม็ถือกล้องไม่นิ่งผมก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าผมยังไม่มีขาตั้งกล้องเหมือนเพื่อน
เข้าตรงนี้ป่ะ
เออ
เนี่ยเหรอ
ใช่
ได้ทางนี้
มันจะเป็นทางนี้นะที่จำได้มาเมื่อเช้า
แต่มันจะลงหน่อยนะทุกคน
มาเมื่อประมาณตี 5นะกินนะ
อ่า
เรามากัน อันนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 4 โมงละ โอ้ยน้ำเยอะมาก รกมากนะพี่
แล้วก็ไปทางนี้
ทางนี้เปล่าใช่
เหมือนจะไม่ใช่ทางนี้นะ
ทางนี้
ยังไง
มันจะเป็นทางนี้นะ ผมก็เป็นคนคอยที่อยู่หลังให้เพื่อนๆนะพี่ๆ เพราะว่าผมเนี่ย นางกติคู่ใจนะพี่ๆผมเนี่ย แม่นเหมือนจับวางบอกเลย ยิงเป็นโดน ล้มเป็นซ้ำอ่ะพี่ อุ้ย รองเท้าหลุด เดินต่อเลยเพื่อนๆ
ก็ยังไม่เจออะไรเลยนะครับพี่เนี่ย
ต้นไม้นี่ก็ สวยสวยเลยนะพี่ๆเป็นเหมือนเถาวัลย์ยักษ์เลย ต้นเนี่ยคือเหมือนคนโอบได้อยู่ ธรรมชาตินะพี่ๆสวยงามเสมอนะ ทางก็ลกใช้ได้เลยนะ
อืม
ก็ที่เขาบอกนี้ว่าเราจะเจออะไรนี่ยังไม่เห็นมาเลยนะ
ยังไม่เจอเลย
อยากเจอมากๆเลยขอได้ไหมแบบเจอยาจ่ายอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบบเจอจริงนะแสดงว่า หมอพี่หรือท่านอาจารย์อะของจริงนะ
อืม โอ้ยุงเยอะมากทุกคน รำคาญยุงมากเลยไม่ใช่อะไร หรือว่าจะเป็นยุงวะที่ท่านอาจารย์บอก
เออ
มันเยอะ
แม่งน่ารำคาญที่ผาย
ยากันยุงก็เอาไม่อยู่อ่ะ แต่ถ้าไม่มียากันยุงเนี่ยพวกผมเนี่ยคือแย่นะเพราะจะถึงจะเอาไม่ค่อยอยู่แต่ก็ช่วยได้พอสมควรเลย
กลับมา เดินกันจนเหงื่อท่วมเหงื่อแตกหมดท่วมแล้วนะยังไม่เจออะไรเลย
ใช่ครับ
เจออะไรยังกิจ
ยังเลย
เจออะไรยังพี่
ยังไม่เจออะไรเลยนะครับ
ก็ผม3 คนก็ยังไม่เจออะไรนะพี่ เจออย่างเดียวคือเจอยุงนะ น่ารำคาญมากๆทุกคน ก็กวนไม่หยุดเลยตาม
มาตลอดเจ้านี้
เหมือนเข้าป่านี่เหมือนมาบริจาคเลือดที่ยุงเนี่ย
ใช่ครับพี่ๆดู
ก็ยังไม่เจอเลย
ยุงคือบินรอบเลยนะ
แต่ถ้า นี่เราก็ สามารถพิสูจน์ท่านอาจารย์ได้นะ ถ้าเจอเนี่ยท่านอาจารย์ก็ของจริงนะ แต่ถ้าไม่เจอเนี่ยท่านอาจารย์คนนี้เชื่อถือไม่ได้นะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะทุกคนบ่าย 3
3 ถึง 4 โมงแล้วแหละ
ไป 3-4 โมงเดินทางจะ2 ชั่วโมงนะทุกคน ร้อนมาก
ใช่ครับแบบ เหนื่อยด้วยเหนื่อยจนแบบพูดไม่ค่อยจะออกด้วย
อบนะอากาศในป่าอบมากนะ ไม่ได้มีความเย็นอะไรนะทุกคนอบอย่างเดียวเลยนะ แต่ถ้านั่งเฉยๆนะก็ยังพอเย็นบ้างนะ
ใช่ครับ
อาการเป็นยังไงกิจ
ร้อน
ร้อนนะ
โคตรร้อน ลมไม่ค่อยมาตอนนี้ ไม่ค่อยทัก
เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วทุกคน นี่ก็เป็นเวลา3 โมงจะ4 โมงแล้ว
เราพักอีกสัก5 นาทีก็น่าจะพอแล้วนะ เพราะเราต้องเดินทางกลับอีกไกลเลย
ใช่ครับทุกคน ก็ถ้านั่งแบบนี้นานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวมันจะกินเวลาไปมากกว่านี้ทุกคน
ใช่
เป็นงั้นเนี่ยมันอาจจะมืดได้นะก่อนจะถึงบ้านเนี่ย เดี๋ยวทางหน้ามันก็จะเป็นทางลงจากภูเขาแล้วนะทุกคน
ใช่
เราก็จะได้ออกจากป่าแล้วอีกสักประมาณ ชั่วโมงนึงก็น่าจะออกจากป่าได้แล้วนะ แต่ถ้าเรามัวชักช้าแล้วก็จะ ยังอยู่แบบนี้
ก็
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยกิจ ไป
ไป
มานี่มานี่
ลุยต่อนะพี่ โอ้ยใจเย็นกิจ
ทางนี้เพื่อน
ไปโดนน้ำเหรอ
กินเป็นไรอ่ะ
น้ำ โอ้ยน้ำเยอะจัด อ๋อทางนี้คือ
ให้ล็อกอย่างให้พี่ขอ หลบทาง มุดเข้าไปตรงทางนี้ก่อนเพราะว่ามัน
ขึ้นไปอีกหน่อยนะขึ้นไปอีกหน่อยก็จะถึงทางลงแล้ว
อืม เออ ไป รีบเดินดีกว่าจะได้ถึงบ้าน เอาง่ายๆเหนื่อยจนพูดอะไรไม่ค่อยออกนะกินนะ ใช่ เป็นไงเหนื่อยปะ
เฮ้ยทุกคน
ทำอะไรกันในป่าวันนี้
มันทำอะไรกันในป่าวะ
เฮ้ยทำอะไร เขาจะหาว่าเราโรคจิตป่ะวันเนี้ย
ไม่พวกมันมาทำอะไรกันในป่าเนี่ย
ภาพอาจจะไม่น่าดู เฮ้ยเฮ้ย
ไป เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนเฮ้ยกูไม่เห็นนะ
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น
กูได้แอบดู
เฮ้ยมันวิ่งตามมา มันวิ่งตามมามันวิ่งตามมา
มีอยู่ไหนมี
อะไรก็ตียิง เฮ้ยคิดถือยิงนะ
พวกกูไม่ได้แอบดู
ยิงเลยเว้ย
พวกผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะเมื่อกี้ทุกคน พวกผมไม่เห็นอะไรนะ
ไม่เห็นนะบอกเลย
ไปพวกกูจะกลับบ้าน
ยิงนะยิงนะบอกเลยยิงนะ
มาดิ มาดิ วิ่งไปแล้วทุกคน ประเด็นเนี่ยทางกลับของเราเนี่ยก็คือทางนี้แล้วนะ
เฮ้ย
เสียงอะไรวะทุกคน
มีคนเดินข้างหน้าเปล่า
เฮ้ย
เหมือนมีคนเดินข้างหน้านะ แต่ว่าใส่เสื้อคลุมยาวนะทุกคน
อืม
อะไรวะแปลกๆนะเนี่ยแสดงว่าท่านอาจารย์คนนั้นของจริงนะทุกคน
ใช่
แต่ถ้ามาแบบเนี้ยผมว่ามาแกล้งกันมากกว่านะ
ใช่ใช่
นี่นะเมื่อกี้ทุกคน ก็ตรงนี้นะตรงนี้เลย แต่ว่ามันหายกันไปไหนแล้วทุกคน
เฮ้ยใช่
เฮ้ย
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 ใครวะ
คุณเป็นใครอะครับ คุณเป็นใครอะ
เฮ้ยมันหักคอเลยวะ ต้องการหมอนวดหรือเปล่าครับ
เฮ้ยมันเอาหัวโขกครับทุกคน
เอาหัวโคกินดังป๊อกเลยนะพี่ๆ เออ
จุดแล้วครับทุกคน เจ็บหัวไหมนะ
อัน
มอง
นี้คนหรือเปล่า
คุณเป็นใครเนี่ย
เงียบจังวะ
กิดเดินเข้าไปหาเขาดิ
ใช้ใหญ่ลองเดินไป
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
ไปใช้ใหญ่ไป คอยมาตามหาพวกแล้วใช้ใหญ่ลองดู
พี่เป็นพวกครับเปล่า
ใช้ใหญ่นั่นแหละ เดินไปเดินไปละ
เดินแล้วทุกคนเขาเดินอ้อมซ้ายไปแล้วนะ ซึ่งทางกลับบ้านเราเนี่ยเป็นทางตรงนะ
อืม
ไปเว้ยกิด
อยู่ปะเฮ้ยเจน
มันอยู่นะ
เอ้า หายไปไหนวะ
เฮ้ยเรารีบไปดีกว่าไป
เออหายไปเลยวะ
ไม่สนใจแล้วครับ
หายไปเลยกิ๊บ ไม่มีแม้ร่องรอยเลย
หายไปเลยนะทุกคน
โอ้ยนะ
อืม
ที่เมื่อกี้พวกเราไม่อยากจะดูเท่าไหร่ครับพี่แต่ว่ามันเป็นทางกลับของเรานะ
ใช่
โอ้หายไปไวมากทุกคนหายไปไวมากๆเลยนะ
ถ้าเกิดว่าเราเดินมาตรงๆเลยมันอาจจะรู้สึกตัวตั้งแต่เราเดินผ่านมาแล้วแหละ
ไป
ไปเดี๋ยว
กลับดีกว่า
เราปิดคลิปกันดีกว่าปะ
อ่ะ
ก็ไม่น่าจะเจออะไรนะทุกคนแต่ถ้าเจอเนี่ยเดี๋ยวพวกผม
จริง
คว้าโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปให้พี่ชมอีกนะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากตัวละ
ก็คลิปนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับก่อนจะไปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมทั้ง3คนเนี่ยนะก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆ ไปแล้วครับ